มดข่าวพาเพลิน สวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆ กับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน แก๊งเด็กกินหมูกระทะงบไม่พอตัก 14 กรกฎาคม โลกออนไลน์ได้ประทับใจเรื่องราวสุดอบอุ่นหัวใจ จากร้านหมูกระทะแห่งหนึ่งในจังหวัดบุรีรัมย์นะคะ เมื่อมีผู้ใช้ TikTok รายหนึ่งซึ่งเป็นเจ้าของร้าน ได้โพสต์คลิปจากกล้องวงจรปิดที่มีเด็กๆเข้ามาทานหมูกระทะ ในคลิปเผยให้เห็นกลุ่มเด็กๆที่มาร่วมเงินกันนะคะ เพื่อที่จะทานหมูกระทะที่ร้าน แต่ด้วยจำนวนเงินที่มีจำกัดทำให้ตักอาหารได้ไม่ถึง 1 กิโลกรัม เจ้าของร้านซึ่งกำลังดูภาพจากกล้องวงจรปิดพอดี จึงรีบไลน์ไปบอกคุณพ่อที่อยู่ในร้านว่า ถ้าน้องไม่อิ่มให้ไปตักเพิ่มนะ เดี๋ยวที่เหลือหนูจะจ่ายเอง แต่แล้วเรื่องราวก็พลิกผัน น่าประทับใจยิ่งกว่า เมื่อเพื่อนของคุณพ่อที่อยู่ในร้านได้ทราบเรื่อง ก็อาสาเป็นคนจ่ายเงินค่าหมูกระทะให้กับเด็กๆทั้งหมด เพื่อที่จะให้เด็กๆได้ทานอย่างอิ่มหนำสำราญนะคะ เจ้าของร้านจึงได้กล่าวขอบคุณเพื่อนของคุณพ่อสำหรับการแบ่งปันน้ำใจในครั้งนี้ หลังจากคลิปถูกเผยแพร่ออกไป กลุ่มเด็กๆที่อยู่ในเหตุการณ์เข้ามาคอมเมนต์ขอบคุณทางร้านว่า มื้อนี้พวกผม 6 คน อิ่มกันมากเลยครับ และเมื่อย้อนดูคลิปอีกครั้ง ก็พบว่าช่วงที่พนักงานแจ้งเด็กๆว่าจะได้ทานฟรี เด็กๆทุกคนต่างยกมือไหว้ขอบคุณทันที แสดงถึงความซาบซึ้งในน้ำใจที่ได้รับค่ะ ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามนิวค่ะ
ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ